ก็ให้เดินตามธรรมเจริญเจริญสมหวังสมหวังนะให้มีการไหว้พระอิติปิโสโสกโตสุปฏิปัญโยแล้วนั่งภาวนาไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจในโลกนี้ให้จำคำนี้ให้ดี มีใจแห่งเดียวเป็นที่รับรองทั้งความทุกข์และความสุขความสุขทั่วแดนโลกธาตุมารวมอยู่ที่หัวใจแห่งเดียวไม่มีที่สถิตไม่มีที่เก็บที่อยู่นะถ้าทำไม่ดีทุกข์จะไหลเข้ามา ถ้าทำดีสุขจะไหลเข้ามาที่นี่ให้แก้ไขดัดแปลงตัวเอง ที่เห็นว่าบกพร่องตรงไหนให้ปรับปรุงเข้าสู่ปีใหม่ของเรา ให้ราบรื่นดีงามตลอดไปชนปี ชนปีใหม่ไปอีก แล้วก็ปฏิบัติความดีนี้ ต่อกันไปอีก แล้วบ้านเมืองของเราก็จะมีความสงบร่มเย็นแต่ยังไงพี่น้องทั้งหลายอย่าลืมนะเรื่องธรรม ธรรมเป็นของสำคัญมากนะ อะไรๆจะเจริญรุ่งเรืองถ้าไม่มีธรรมเข้าแทรกหาความเจริญไม่ได้ ใครจะหาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายเจอตั้งแต่เรื่องความทุกข์ความทรมานความผิดหวังผิดหวังถ้ามีธรรมเข้าแทรกแล้วจะมีเหตุมีผลในการปฏิบัติหน้าที่การงานของตนผลรายได้จะมีความหวังความหวังเข้าเป็นเครื่องสนองนะถ้ามีแต่เรื่องความอยากความทะเยอทะยานอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆพาก้าวเดินแล้วจมนะจมจม คนเราอยากมั่งอยากมีสีสุขทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้จากนั้นนะแต่มันทำไมมันไม่สมหวังก็เพราะกิเลสหลอกนั่นเอง ถ้าทำแล้วท่านไม่หลอก ปฏิบัติตามเหตุผลกลไกของธรรมที่แสดงไว้แล้วยากง่ายขนาดไหนก็ให้เดินตามธรรมเจริญเจริญสมหวังสมหวังนะถ้าเอาตามความชอบใจชอบใจเฉยไม่มีธรรม เข้าไปแทรกแล้วไม่ได้เรื่องนะจมได้จมได้นี่ พากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวให้ดี เป็นคนมีศีลธรรมตอนจะหลับจะนอนไหว้อย่างน้อยนะนี่พูดนี่นะ ให้มีการไหว้พระอิติปิโสโสกโตสุปฏิปัญโยแล้วนั่งภาวนาทำความสงบอารมณ์ของจิตที่เป็นฟืนเป็นไฟอยู่ในหัวใจ ด้วยไฟน้ำดับไฟคือธรรมคำบริกรรมพุทโธพุทโธให้จิตสงบเย็น จิตเย็นแล้วจะสบายไปหมดนั่นนะ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจในโลกอันนี้ให้จำคำนี้ให้ดี และเรื่องความทุกข์สามแดนโลกธาตุความสุขสามแดนโลกธาตุไม่มีที่ยุติไม่มีที่ลง มีใจแห่งเดียวเป็นที่รับรองทั้งความทุกข์และความสุข เพราะฉะนั้นจึงปรับปรุงภาชนะอันดีงามนี้ไว้สำหรับบรรจุความสุขที่จะไหลเข้ามาความทุกข์มันไม่เข้าถ้าเราไม่ไม่เสาะแสวงหามันในทางที่ผิด ความทุกข์ซึ่งเป็นผลก็ไม่ตามมาให้พยายามแก้ไขดัดแปลงตัวนี้ความทุกข์สามแดนโลกธาตุหัวใจของสัตว์โลกเป็นผู้แบกไว้แต่ดวงเดียวดวงเดียวแต่ละคนความสุขทั่วแดนโลกธาตุมารวมอยู่ที่หัวใจแห่งเดียวไม่มีที่สถิตไม่มีที่เก็บที่อยู่นะทุกข์ก็ดีสุขก็ดีไม่มีที่เก็บมีที่เก็บของในหัวใจดวงเดียวที่เก็บของหัวใจนี้ต้องปรับปรุงที่เก็บให้ดี ถ้าปรับปรุงไม่ดีแล้วที่เก็บนี้จะเป็นเหมือนกับนรกเผาเจ้าของ นั่นแหละ คือทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามก ผลก็ไหลเข้ามาหาใจใจเป็นผู้แบกผู้หามมีความทุกข์เต็มเป็นฟืนเป็นไฟถ้าเราพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวของเราให้ดีนะนี่แหละเป็นทางแห่งความดีภาชนะนี่เรียกว่าเป็นภาชนะที่ดีรับตั้งแต่ความสุขความสงบเย็นใจ นี่แหละมาอยู่ที่ใจหมดนะความทุกข์ก็ดีความสุขก็ดีหมดแดนโลกธาตุมาอยู่ที่ใจแห่งเดียวจึงต้องให้ระมัดระวังใจที่จะรับภาชนะที่เป็นภาชนะที่จะรับความสุขความทุกข์ทั้งหลายมันรับแน่ๆละ เจ้าของเผลอไม่ได้ละอืม ทุกข์ต้องมามือไปทำความผิดแล้วสิทุกข์ก็ต้องมา ถ้าเจ้าของตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวให้ดีแล้วเรียกว่ามีสติสตังมีปัญญาพินิจพิจารณาแล้วจะทำตั้งแต่ความดีความดีแล้วความสุขจะเข้ามาเข้ามาเข้ามาที่ใจนี้หมดแม่น้ำมหาสมุทรทะเลสำหรับบรรจุน้ำ ส่วนแม่น้ำใหญ่คือหัวใจตรงนี้ สำหรับบรรทุกบรรทุกบรรจุสุขและทุกข์นะ ถ้าทำไม่ดีทุกข์จะไหลเข้ามา ถ้าทำดีสุขจะไหลเข้ามาที่นี่ให้จดจำมันนี้ให้ไว้นะ วันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละพอเป็น พอหอมปากหอมคอต่อไปนี้จะให้ศีลให้พรฟัง วันนี้จะให้พรมาขอตั้งแต่ยังไม่ก้าวเข้าวัดมาขอพร ทีนี้จะให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง